สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 2 ที่เราพาทุกคนมาเที่ยวกัน ความเดิมตอนที่แล้วเนี่ยเราไปที่ Istanbul มา ไม่ว่าจะเป็นกาลาตาทาวน์การชมเมืองแบบ 360 องศา รวมทั้งพระราชวังโดมาบาเช่ เราก็ยังมีพิพิธภัณฑ์ รวมทั้งวิหารเซนต์โซเฟียที่ปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนชื่อเป็นสุเหร่าฮาเกียโซเฟียเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับล่าสุดก็คือเรามุ่งหน้าตรงไปยังเมือง Bursa เมืองที่ติดกับ Istanbul ระยะทางประมาณ 3 ชั่วโมง เราจะเป็นยังไงต่อมาติดตามกันค่ะ
เรามาถึง National Park อูลูแดงแล้ว แล้วก็แบบ <laughs> ที่นี่ก็คือหิมะ ไม่อยากจะเชื่อเลย คือข้างหลังอ่ะ คือมันอาจจะดูรกๆแต่จริงๆแล้วอะวิวสวยมาก แล้วก็อากาศกำลังดีเลย คือไม่ได้เย็นเกินไปจนแบบเราทนไม่ได้ แล้วก็ไม่ได้ร้อนเกินไปถึง คือแดดช่วยเอาไว้ได้เยอะมาก แล้วจะให้ดูข้างหลัง ขาวไปหมดเลย
ด้านหลังของเรานะคะก็คือมูราดิเยทูฟหรือสุสานฝังศพของสุลต่านแล้วก็ครอบครัวที่เก่าแก่ที่สุดของจักรวรรดิตั้งแต่สมัยออตโตมันกันเลยทีเดียว ด้านในเนี่ยก็จะมีโรงศพทั้งหมด 12 โรงด้วยกัน ก็จะเป็นครอบครัวของท่านสุลต่านนั่นเอง เราจะพาเขาไปดูข้างในกัน
ก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งเขาเรียกว่ามัสยิดที่อยู่ใน Bursa แต่ว่าก่อนที่เราจะเข้ามัสยิดเนี่ยส่วนใหญ่ผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยเขาก็จะล้างเท้าล้างมือกันก่อน เพื่อความสะอาดในการสวดมนต์หรือว่าการภาวนาของเขา เขาก็จะนั่งแล้วก็ล้างเท้าล้างมือกันก่อนที่จะเข้าไปในมัสยิด เมื่อกี้ไปที่สุเหร่ามา แต่ว่าด้วยความเป็นผู้หญิงเนี่ยก็คือว่าถ้าเกิดตอนนี้เวลาสวดอยู่เนี่ยก็คือเวลาถ้าเข้าไปเนี่ยเราก็ต้องไปนั่งข้างหลัง ไม่สามารถเข้าไปในที่ที่ผู้ชายสวดได้ แล้วก็ติดกับสุเหร่าเนี่ยก็คือจะมีตลาดเล็กๆ ซึ่งเป็นตลาดที่น่ารักมากอะไรเงี้ยแต่ไม่มันก็จะไม่เหมือนกับที่ istanbul นะคนละ feel กันอะไรเงี้ยเป็นตลาดเก่า ก็จะมีของกินมีของขายต่างๆนานา ก็ซึ่งถูกแพงแตกต่างกันไปแล้วแต่คนต่อรอง ถ้าต่อรองเก่งก็อาจจะได้ของถูก หรือถ้าต่อรองไม่เก่งก็อาจจะได้ของแพงไปอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเราพาไปดูว่ามีอะไรบ้าง ก็ คือตลาดมันใหญ่มากจริงๆ แล้วก็แบบมีของขายเยอะมาก คิดว่าน่าจะใช้เวลาแบบนานพอสมควรสำหรับการอยู่ที่นี่ จริงๆอะความรู้สึกเหมือนตลาดนัดบ้านเราเลยอะคือ มีของหมด What <laughs> มีของทุกอย่าง ที่อยากได้ มันก็แยกเป็นฝั่งแบบของขายแบบพวกแบบ อ๋อผักผลไม้อะไรเงี้ย แล้วก็ดูแมวน่ารักมาก คือ แมว ที่นี่ก็คือจะพบเห็นได้ทั่วไป ซึ่งถ้าเป็นบ้านเราก็คงจะแบบโดนเก็บไปเลี้ยงแล้วเพราะว่าน่ารักสุด เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่า อันนี้เราอยู่ตลาดผลไม้ ซึ่ง เราไม่กินผลไม้แต่ก็แบบ เราก็พาเข้ามาดูกันเนาะว่ามีอะไรบ้างเดินเดินสุ่มๆมา เรามาถึงที่เขาเรียกว่าหมู่บ้านออกโตมัน เป็นหมู่บ้านที่ได้ขึ้นกับยูเนสโกคือเหมือนขึ้นทะเบียนกับยูเนสโกเอาไว้ แต่คิดว่าเขาน่าจะเปิดเช้าเพราะมาถึงเนี่ยทุกอย่างก็คือ ปิดหมดแล้ว ไม่มีอะไรอยู่แล้ว แต่ว่าอากาศเนี่ยก็คือแบบ กำลังสบายเลย แล้วก็ ถ้าเกิดแบบคิดว่าแบบดูตึกรามบ้านช่องเขาเนี่ยก็คือแบบ เราก็ขับรถกันมาก็ไม่ไกลจาก ตัวเมืองมากประมาณ 20 นาทีได้ คิดว่าตอนที่เขากำลังเปิดอยู่เนี่ยน่าจะคึกคักกันพอสมควรเลย เพราะว่าแบบ ร้านเลิน ก็ค่อนข้างจะเยอะ มีแมวด้วยเงี้ยว เงี้ยว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เราก็มาถึงต้นไม้ที่เก่าที่สุด ไม่ใช่สิ แก่ที่สุด หมายถึงว่าอายุมากที่สุดในตุรกี ก็คืออยู่ด้านหลังเรา ต้นนี้ จริงๆแล้วเราอ่ะผ่านมาแล้วรอบนึงแต่ว่า เราไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงนี้ แล้วทางขึ้นก็คือแสนเหนื่อย ซึ่ง คือ ต้นเขาใหญ่มากอ่ะคิดว่า ไม่คิดว่าใหญ่ขนาดนี้แล้วก็แบบเดี๋ยวเราพาไปดูกัน ห้ามเด็ดขาดก็คือห้ามปีนเพราะว่าเหมือนเขาอนุรักษ์เอาไว้ว่าแบบ ให้เขาโตไปเรื่อยๆนะถ้าสมมติว่าเราไปปีนหรืออะไรเนี่ยเขาก็อาจจะกิ่งเขาก็อาจจะหักหรืออะไรได้อะไรเงี้ยเขาก็เลยป้องกันเอาไว้เขียนว่าห้ามปีน ซึ่ง ต้นเขาใหญ่มาก เรากำลังจะไปต่อที่อิซเมียร์แล้วเราก็มาถึงที่สถานีรถบัสอีกรอบหนึ่งซึ่งจริงๆก็คือกว้างและก็ใหญ่มาก มีหลายเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้าเป็นบ้านเราก็เรียกว่าหลายขนส่งปะ ให้เลือกอ่ะเดี๋ยวให้ดู ซึ่งใหญ่กว่าบขส.บ้านเราเยอะมากแล้วก็แบบคือทางเขาเรียกว่าไงอ่ะ ทางคนที่ดูแล hotel อ่ะเขาแนะนำให้เราไปที่โค้ช ไม่แน่ใจว่าเรียกถูกว่า KOH แล้วก็แต่ตอนเรามาเนี่ยเรามา metro ซึ่งเราเช็คราคาแล้วเนี่ย metro จะถูกกว่าแต่เขาบอกว่าโค้ช KOH ไม่รู้ไม่แน่ใจมันจะพรีเมียมกว่าหน่อยเดี๋ยวเรามาดูราคากันก็จากนี่ไปประมาณ 3-4 ชั่วโมง แล้วก็ มาดูว่าเราจะถึงกี่โมงนะคะเจอกัน เรา <laughs> ได้ รถไปที่อิซเมียร์แล้วราคา130 ลีราแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ เขาเรียกว่า บริษัทขนส่งบางที่ก็คิด100เดียวแต่ว่า5ชั่วโมงบางที่ก็คิด169แล้วก็5ชั่วโมงเหมือนกันแต่คุณภาพรถจะดีกว่าแต่อันเนี้ยเป็น Express Bus ซึ่งเราจ่ายไป130ลีรา2คนก็260แล้วก็เขาบอกว่าใช้เวลา3ชั่วโมงครึ่งแต่ไม่รู้ว่า3ชั่วโมงครึ่งจริงหรือเปล่าเพราะบางทีเนี่ยเขาบอกว่า3ชั่วโมงครึ่งแต่อาจจะเป็น4หรือ5ชั่วโมงก็ได้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะถึงทันเวลาตามที่เขาบอกหรือเปล่าแล้วก็มีคนหลายคนที่มาพูดกับเราก็น่ารักมากๆเลยที่ช่วยเราในการมาที่นี่แล้วก็ช่วยเราในการสื่อสาร เรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง เราขึ้นมารถกันแล้วสรุปว่าก็คือเราจ่ายไป130ลีรา2คน260แล้วก็ รถออกตรงเวลามากเที่ยงครึ่งก็คือออกเลยแล้วก็ เราซื้อขนมปังมากินด้วยหน้าตาที่คนเขาชอบกินกันไอ้ขนมรูๆเหมือนโดนัทแต่รูกว้างเนี่ยอยากจะบอกว่า แข็งมากแข็งแบบ กัดไม่เข้าเลย ไม่รู้เขากินกันมาได้ไงอันนี้3ลีรา ตอนแรกจะซื้ออะไร อะไรนะอิสเคนเดอร์อะไรนั่นแหละแต่แบบ มันเสียเวลาก็เลยแบบว่าซื้อขนมปังกินแทนก็ได้อะไรเงี้ย ไม่มีตั๋วให้แต่ว่าต้องใช้ เวลาซื้อตั๋วที่เนี่ยต้องใช้พาสปอร์ตแล้วก็ใช้เบอร์โทรศัพท์เพราะว่าเขาจะส่ง SMS เนี่ยกลับเข้ามาในโทรศัพท์เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่มาเที่ยวที่นี่ไม่ว่าจะเป็น จะเช่ารถหรือว่าจะนั่งรถบัสเนี่ยแนะนำให้ซื้อซิมที่นี่เพราะว่ามันสะดวกกว่าเขาจะเป็นแบบเหมือนเป็น paperless ของ รถทัวร์สายนี้อะไรเงี้ย ขนมปังก็คือแข็งเวอร์ แนะนำว่าอย่าซื้อเลย เปลืองตังค์ แข็งเคี้ยวไม่ออก ผ่านมาแล้ว1ชั่วโมง พอ1ชั่วโมงผ่านมาเนี่ยเขาก็มาแวะให้พักประมาณครึ่งชั่วโมงรถที่เรามาเนี่ยก็คือคันนี้ บาราน รถข้างๆก็คือรถที่เราไปถามมาก่อนหน้านี้ที่จ่าย169เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะต้องถามหลายๆเจ้าว่ามันเท่าไหร่ใช้เวลาเท่าไหร่เพราะบางเจ้าเนี่ยคือรถสบายจริงแต่ใช้เวลานานมากบางเจ้าก็ถูกจริงแต่ก็ใช้เวลาแบบ ครึ่งค่อนวันได้เลยอะไรเงี้ย แล้วก็ตอนนี้ 5โมงครึ่งแล้วเราก็ยังนั่งกันอยู่ในรถอยู่เลย คือตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่า3ชั่วโมงครึ่งเป็น express เปล่าจ้าตอนนี้ก็ตั้งแต่เที่ยงครึ่งเที่ยงครึ่งบ่ายโมงครึ่งบ่ายสองครึ่งบ่ายสามครึ่งบ่ายสี่ครึ่งบ่ายห้าโมงครึ่ง5ชั่วโมงผ่านมาดิฉันยังนั่งอยู่ในรถอยู่เลย ก็คือคิดว่า รถทัวร์ที่น่าจะให้เวลาเราตรงที่สุดเนี่ยน่าจะเป็น เคมิลโค้ชก็คือเขาให้เวลาเราเนี่ย5ชั่วโมงครึ่ง ก็คิดว่าน่าจะเป็นเวลานั้นแหละ5ชั่วโมงครึ่งไม่ว่าเขาจะบอกว่า Express หรืออะไรก็แล้วแต่ก็อย่าไปเชื่อเขานะคะทุกคน เพราะสุดท้ายแล้วอะมันก็คือจากBursa มาถึงที่อิซเมียร์มันก็คือ5ชั่วโมงครึ่งไม่ใช่แบบ3ชั่วโมงหรือ Express อะไรก็แล้วแต่เพราะว่าเขาแวะบ่อยมากคือ อะแวะกินข้าวครึ่งชั่วโมง แล้วก็แวะรับผู้โดยสารอีกสถานีหนึ่งแล้วก็แวะยืดเส้นยืดสายแวะกินขนมคือแบบ นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาบอกว่าแบบ3ชั่วโมงครึ่งหรือ2ชั่วโมงครึ่งจาก Bursa มาที่อิซเมียร์เนี่ยอย่าไปเชื่อนะคะ5ชั่วโมงนะคะอย่างต่ำ